สวัสดีครับพี่น้อง ประชุมอีกแล้วครับมื้อนี้ วันประชุมแม่มา ประชุมนะฮะ ประชุมประจำสัปดาห์
ถ้าเอาความศักดิ์สิทธิ์
ไงข้อแต่งงาน
เอ้ย
ไงข้อแต่งงานเด้อ
ทำแต่งทำนี่พอแล้ว
ดังดำประสัน
ยังไรเปลือก
มาแล้ว มาแล้ว
ป้าใช้ดอกกันว่าเงินน่ะนะ เก็บขยะข้างที่ยัง
พี่น้องประชุมครับ ประชุมประจำสัปดาห์ ฮะ
อย่าว่ากันนั่งมาสุภาพและนั่งเลย
นั่งโลด
ที่เกือบมารับ
อีกดมาคือคือภาระแท้สู
ท่านผู้พละเนี่ยนี่ข่อยกับบ่เรียนเด้อ
บ่เรียนเด้อ
เออ บ่คืออยากไปซุมนักเรียนแหม ออมแอม
สวัสดีครับแตง
หน้าสดยังไงก็สวยเหมือนเดิม
ฮะ
ทำไมมองแบบนี้เลย
บ่อย่างมองซื้อบ่ได้ติ
พ่อสวัสดีค่ะ
อ้อ
เอาเนื้อกินไปไว้ครับ
เอาคือเอาแท้ฮ้อนเอา เร็วๆฟ้าวมาฟ้าวไหว้ฟ้าวประชุมไปแต่งหน้าแล้วฮ้อนเอา
ตื่นเร็วเดี๋ยวนี้ต้องตื่นเร็วนะรับจ้างแล้ว
รับจ้างอย่าง
ลงพร้อม
ของไผ่
ไอ้ดิกกี้
แสงหอดหนาว
เงยไปแล้วเลย
เสียงอยู่
เอา
ต้องเงยแล้วก็พอ เอาจะได้ทับแต่งหน้า เอาสองคนจะบรินั่ง ไปกันทับแต่งหน้า
โมเมนสองค่ะสาม
สามคน เงยแต่งหน้า ชิคชิค จริงๆวะ ไม่ได้ไปกับเพื่อน่
แม น้องสาวข้างนำคำนาง
ไม่ไปกับเพื่อนเลย
เอออย่าพูด
กด ชาไข่มุกมานะหมดยัง
แม่ไม่เอาไปสาม
มาแล้วมาแล้ว
พ่อมาให้หลายตี
มาลังหนึ่งไปดัง
นั่งหน้า นั่งหน้า
ไปดังถ้าเจ้าบอกให้ไปเอา ไปบ่ทัน
เอาอีตอกับเป็นนางตันทางเขาที่ปะเนี่ย
เต็มทางเหรอนางผู้เดียว
มอนมาเจ้า
รู้ได้ไงเคยเห็นเหรอ เคยเห็นเหรอ
เออว่าเลยบท
ทรงผมพี่แววเหรอ ทรงผมพี่แววเหรอ อีกแล้วบอ
ขนาดกูหายไปแล้วดิ ขนาดเสือหายแล้ว ไม่ มันหายไปรอบนึงแล้ว แล้วก็หายอีก กูมีอยู่สองตัว กูก็หายไปแล้วตัวหนึ่ง กูหายไปแล้วตัวหนึ่งดิ ลืมไปเลยดิว่ามันวันพฤหัส คันคันเพราะเห็นอาจารย์ดนตรีใส่เสื้อขาวบรรลุเรียบหนึ่งว่าไหว้พระมื้อนี้ ฮะ นอนโหลดมึงขึ้นเดือกอยู่ดอก
โอ้น้ำมันมะพร้าวสกัด
บามี่ อะไรหรอ
ไปยัดมาไหนวะ ปัดแก้มแตก พี่ก็ยังสิแล้วถุงมาไว้พร้อม แต่ว่าซาน แต่จะ
ไหว้พระไหว้พระ
หอมอยู่นี่ บ่เฮ็ดขนมก็ได้เวลาทามือทาน้ำมันไหม เวลามันเหนียวๆอ่ะเขาทามือทาน้ำมัน หวานปุ๋ยดิ หอมหอม หอมดีเด้ หอม
ลืมมือลืมเว้น
สองช้อนโต๊ะ ใช้ทาลงผิวและเส้นผมปวดผมก็ได้สุดยอด
ไม่ได้ ตอนนี้รอครบคนอยู่นะครับ วันพฤหัสทุกวันเราต้องไหว้พระสวดมนต์ประชุมกันเล็กน้อย
มันว่ามันแต่ละบาทเลยสั่งมันเด็ด
อันนี้เพลงผู้ใดวะเพลงอย่างนี้ฮิวใจเนี่ย วันนี้ติดโหนกระแสวันนี้นั่งเบิ่งโหนกระแสอีกแล้ว
อุ้ยไอ้คนเสียตรงไหนเป็นยันหรอกคนกินหลายให้
อาจู กินอะไรอ่ะ ใช่เหรอ เออ
ไม่ได้ผูกพันขนาดนั้น
แม่ เอาน้ำเอ็มร้อยปอยขวดเนี่ย ครับ
พูดความจริงให้ไปละหนึ่งคะแนน
เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
พูดความจริงพี่หมอนเป็นคน
เอ็มร้อยไม่ได้สนับสนุนนางเปานะเอ็มร้อยสนับสนุนวง <laughs> เปาซื้อเองนะครับ เอ็มร้อยนี่นี่ฮะซื้อเองนะครับ
เอากระบอกในมีเวียกชั่วโมงก่อนเอาอุปกรณ์แต่งหน้ามีทำ
เอาแม่เปิดให้เนี่ย ใส่นางเอกเปิดนะ
อุ้ยแตง
ก็จะได้กินให้
เตงอย่าว่าอย่างนั้นวันนี้ไม่มีแรงเลยอ่ะ เปิดไม่ได้จริงๆเอาบอสเปิดให้พี่เปา
ไม่ได้ไป <laughs> มึงว่ากูว่ากูเสือกูอยู่บ่ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สักนิดครับเราสวดมนต์ไหว้พระก่อนนะครับ